อ้าว morning ในวันหยุดแต่เธอก็ไม่เคยหยุดนะจ๊ะเฮ้ยหลังจากที่เราได้กินชาเขียวที่รสชาติเหมือนแบรนด์ที่มีชื่อแขวนอยู่ในป่าแบรนด์อะไรไม่ทราบเหมือนกันนะคะ แบบว่าพูดไปเรื่อยนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราได้ breakfast สภาพปัวแปลกแต่ใช้คำว่า breakfast โอเคค่ะ หลังจากที่เรากินข้าวกินปลากันเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ป้าคะ อันนี้ทานปลาแล้วใช่ไหมคะ โอเค อาจจะเป็นปลาหมอคางดำโปรตีนเลยต่ำนะคะ เลยทำให้มาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ มาเข้าเรื่องงานบ้านก็ผ่านมาทางดิฉันนี่แหละค่ะ รับจบงบไม่บานปลายกับเพียงผู้เดียวนะคะ หนึ่งเดียวในบ้านค่ะ อย่างงกับซิงค์ล้างจานของดิฉันนะคะ ที่ล้างจานแบบอินเตอร์ก็ไม่เคยเจอกันใช่ไหมล่ะ ก็ล้างจานกันแบบชาวชนบทบ้านนอกบ้านนาก็อย่าถือสากันเลยนะคะ แบบบ้านๆก็จะประมาณนี้แหละนะ ซิงค์ล้างจานแบบยืนล้างก็มีนะคะ
Okay.
แต่แม่ป้าก็ไม่ค่อยถนัดนะคะ ถนัดล้างแบบนี้ เศษอาหารก็เทโจกโจกลงบ่อลงคลองก็ให้ปลุกให้ปลากันไปจ้ะ มันไม่ค่อยสวยแต่มันก็ช่วยเราสะดวกนะคะ ก็เอาที่สะดวกกันเนาะทุกคนเนาะเช็ดสิ่งสกปรกเช็ดโต๊ะเช็ดตู้หนูหนูก็คงใช้เช็ดชู่กันใช่ไหมคะ
เวลา
มันก็สะดวกดีนะคะ แต่ดิฉันยังใช้ผ้าคีริ้วแล้วหิ้วไปซักในท่าน้ำแบบนี้ละจ้า เอาแบบโบราณสไตล์ก็แล้วแต่ใครจะสะดวกแล้วกันนะจ๊ะ